เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ แปลงนี้ติดถนนดำเลย ติดถนนลาดยางนะครับ ที่ถมสูงแล้วพร้อมปลูกสร้างได้เลยครับ ไม่ต้องถมแล้วนะครับ ที่ดินเปล่าครับ เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวาครับ แปลงนี้ทำเลดีในหมู่บ้านนะครับ เปิดร้านค้าร้านขายของชำได้ครับ เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวา ก็กว้างขวางอยู่นะครับ ปลูกบ้านแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ปลูกต้นไม้ทำสวนหย่อมกันได้นะครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ในหมู่บ้าน ไม่แออัดไม่วุ่นวายนะครับ แต่ก็ไม่เปลี่ยวครับ มีเพื่อนบ้านตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีมาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลสวายจิกครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้ถมเรียบร้อยครับ เสมอถนน เจ้าของขายเองนะครับ ราคาสามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะ หาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ